เอ็นดูน้องมาคินหน้าคล้ายเจ่เจ๊มารินแล้วนอนเก่ง 20 ชั่วโมง ต้องบอกเลยว่าคลอดลูกชายคนเล็กของบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสาวมิวนิษฐาภรรยาสุดที่รักของไฮโซเซนทราพุทธและด้วยความที่น้องมาคินมีหน้าตาน่ารักน่าชังทำเอาพี่ๆแฟนคลับตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเห็นจนตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้วล่าสุดแม่มิวได้ออกมาโพสต์ภาพความน่ารักของลูกชายน้องมาคินพร้อมเขียนแคปชั่นแซวว่าวันหนึ่งมี 24 ชั่วโมงผมนอน 20 ชั่วโมงบวกมั้งครับไม่มีเวลาเลยครับงานนี้พี่ๆแฟนคลับเห็นแล้วอดใจไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักกันเพียบมือน้อยๆของน้องนั้นน้องชายเจมารินน่ารักน่าเอ็นดูหน้าคล้ายน้องมารินนะคะบิดเรียกเนื้อโบราณว่าโตไวๆเลี้ยงง่ายๆนะจ๊ะนอนเก่งดีจังเลยแม่มิวสบายเลยลูกชายนอนทั้งวันฝาแฝดเจเจแถมน้องมาคินยิ่งโตยิ่งหน้าคล้ายเจ่เจ๊มารินแล้วถอดแบบกันมาเป๊ะนอนเก่ง 20 ชั่วโมงยิ่งโตยิ่งหน้าคล้ายเจ่เจ๊มารินแล้วถอดแบบกันมาเป๊ะ